ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทเวมีชัยชโย
ดูการ์ตูน เอาขนมอะไรไหม ทวิสโก้ ทวิสโก้
พวก Rising Volt Tackle ได้ไล่ตามข้อมูลการพบเห็นเรควอซ่าสีดำไปทั่วภูมิภาคกาล่า แต่ก็คว้าน้ำเหลวตลอด ด้วยเหตุนั้น คุณยายก็เลยแนะนำให้พวกเรามาที่